สามอ่ะร้องเพลง ประเทศ
ไทยลงละเมืองประเทศไทย ใดเบื้องในจังโล บ รู้ลบบำบายนั้นทะลวน ด้วยดับเบื้องบาย ดาซับบัง เชไทยดีลาทับบก แค่ที่ลมไม่ขาดแค่เลยพาทำมือให้กุ้งท
ออยหนูปอยสีวัสดีค่ะ
ไม่พวงด้วยมีเพื่อนด้วยตรงนี้มีเพื่อนด้วย ถ้าลาลวดพบประทาประทาประเทศ
โอ้
พาลาประเทศประไทยประเทศประไทยโย
โอ้ย
หนึ่งกับ
ไม่รู้ประเทศปัตไตยปัตไทยตะโย
สอ ง นะโมตาสะภะคะวะโตอะ กับหนึ่งกับสองอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอธิวาเทมิ
ครับ
กา สุ
อ่ะ
ปฏิปันโน
ส วากขาโต
สวากขาโตภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าจากไว้ดีแล้วธัมมังมสามิกา
ครับ <laughs> เอ้ยจบละ
แล้ว
อ่ะก